ซึ่งการจดทะเบียนของบริษัทนั้นเขาบอกว่าต้องชำระค่าหุ้นขั้นต่ำเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแม้เราจะจดทะเบียนไว้อย่างนี้ก็ตามการชำระหุ้นค่าหุ้นครั้งแรกเราก็คือการเอา หนึ่งล้านบาท คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ สองแสนห้าหมื่น แปลว่าเงินก้อนนี้ สองแสนห้าหมื่น มันจะยังไม่เต็มหนึ่งล้านหรอก มันยังไม่เต็มหนึ่งล้านแปลว่าขาดอยู่เท่าไหร่คะ อ่าขาดอยู่อีก เจ็ดแสนห้าหมื่น ที่ชำระค่าหุ้นยังไม่เต็มจำนวนในความหมายของบทบัญญัตินี้ค่ะว่ากรรมการน่ะก็สามารถเรียกให้ผู้ถือหุ้นชำระเงินส่วนที่เหลืออีกเจ็ดสิบห้าบาทเมื่อไหร่ก็ได้ก็คือ เจ็ดแสนห้าหมื่น ที่ยังค้างอยู่ฉะนั้นเราดูจากที่ไหนล่ะว่าค้าง เจ็ดแสนห้าหมื่น ตัวนี้ค่ะก็ดูที่บอจห้านั่นแหละ จะบอกเลยว่าค้างค่าหุ้นเท่าไหร่ นะคะตามกฎหมายข้อนี้